ก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่ง Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้แม่งไม่เห็นตัวคนป่านนี้เนี่ย นี่ไงน้อง ยิงไม่คมอ่ะ เป็นลมได้ไงเนี่ย ไอ้เจี๊ยบ
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
เก็บสี่ให้แดงๆ ช็อตนี้ต้องไฮไลท์ แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ขอของหน่อย
Dominating. Unstoppable.
หมดตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอะ
Rampage.
ขอของหน่อย
อุ้ยอุ้ยใจเย็นเฮียใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันก็ได้เฮ้ยเฮีย เฮียใจเย็นดิเฮียเฮียใจเย็นดิเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮียใจเย็นดิค่อยคุยกันดิเฮ้ยดันดุอย่างเดียวเลยว่ะเอาว่ะ มากับเมียและดุจัดเลยว่ะคนนี้ คนนี้มากับเมียและดุจัดเอ้ยชุบเพื่อนกัน ไหนชุบเพื่อนอ่ะเอาชุบไม่ได้ มันไหลแล้ว ไม่ว่ะผมต้องหันส่วนอย่างเดียวอ่ะ
ถูกล่า
ไม่นั้นผมตาย นี่ไง มาดิมาดิ มาดิ
แตกหนึ่งตี้นั่งดูยาวๆนะพวก
มากับเมียแล้วนะน้องนะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน โดนล่า
มาแล้วเปิดร้านมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ลงเอาศพเดิมน้องเดี๋ยวพี่ลงไปช่วย
รอดูรอดูเดี๋ยวผมจะนั่งรอ มันวิ่งเข้ามาผมจะให้เม็ดเดียว เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหไปว่าไม่ติดโอ้ยอุ้ยสามตัวใจเย็นเฮียเฮียใจเย็นดิ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย ใจเย็นดิ เอ้าโดนประสวนเอ้าเฮ้ยยิงผมไม่ตาย อะไรเนี่ยเฮ้ยผมรอดได้ไงวะเฮ้ยผมรอดได้ไง
Killing spree.
ช็อตนี้โคตรเวอร์ผมรอดได้ไงวะ มาอีกแล้ว ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยตัวนี้ เอ็งลุมใครเมื่อกี้เนี่ยเอ็งลุมใคร นี่ไง เอ็งลุมใครน้อง นี่ไงหมดตี้วิซา
แตกหนึ่งตี้นั่งดูยาวๆนะพวก
ขอเอ็กหน่อยละกัน คือเมื่อกี้นี่รอดได้ไงอ่ะโอ้โห เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โหมาไม่หยุดเลย ผมยังไม่ได้พันลำเลยอ่ะมอเตอร์เอ็กเนี่ยโอ้เพื่อนตายไปแล้วจบเลย ผมว่าผมไม่รอดชัวร์เดี๋ยวผมช่วยเพื่อน เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ทุกคนปืนเหี้ยนี่โคตรแรงอ่ะเนี่ย
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
โอ้โห3 มิตรหาย ก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ